สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับเนาะ มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องหิวข้าวชาแนลครับผม มื้อนี้ได้แนวแซ่บๆ พี่น้อง ปลาหมึกนึ่งพี่น้อง ปลาหมึกนึ่ง ปลาหมึกอาเจนพี่น้อง ตัวพอดีกินพี่น้อง ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยพี่น้อง เนี่ย มันมีกลิ่นปลาร้าหอมๆ จักหน่อย ผักก็มีไอ้แตงพี่น้อง แล้วก็สลัดครับผม แล้วก็โหระพาครับพี่น้องเนาะ กินอยู่เฮือนครับพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อน <laughs> เอา จั่งใดก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม มากดไลค์กดแชร์ และแวะเข้ามาเป็นกำลังใจ มากดติดตามให้ช่องหิวข้าวชาแนลนะครับพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมา มา เว้าหลายใหญ่ห้างพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันบัดนี้ โอ้ย ปลาหมึก พี่น้อง โตพอดีกินนะพี่น้องเนาะ หั่นมาเรียบร้อยพี่น้อง นี่พี่น้อง มา แซ่บเข้าท่าพี่น้อง โอ้ น้ำจิ้มแซ่บเผ็ดจวดจ้าดดีขนาดพี่น้อง นั่งกับป้า ลูกสาว สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้า
<laughs> ลูกสาวมานั่งให้เป็นกำลังใจครับผม
เปรี้ยวอะ เจ็บ พอแล้ว
กินแล้วเหรอ
พอแล้ว
ไว้ในตู้เย็นไปหรอ ลูกสาวปิดเทอมอยู่บ้านครับผม
อร่อยไหม
อร่อยครับผม
แต่กว่ากินไม่ได้เพราะฟัน ถอนเขี้ยวมา กิน คือใบอีหยังอะ
ใบโหระพาครับ ปลาหมึกยำครับผม ยำปลาหมึก
ถ่ายคลิป
เอาถุงมาใส่เอา
อะไรวะ ผักกูด ผักกูด
ขอบคุณเจ๊นักครับผม
ชิมเลือดไหลเลย เอากินตรงที่มันไม่เผ็ดด้วย มันกลัวแสบ มัน
ป้าให้
จุกขึ้นมา คิดดู อืม
ลูกสาวไปถอนฟันมาแล้วครับ ผมเลยกินเผ็ดบ่ได้ <laughs> น้ำจิ้มสุดยอดพี่น้อง
อยากให้ป๊าถอนฟันเป็นเพื่อน เวลากินอะไรแถวปากไม่หมดเลย
หนวดพี่น้อง หนวดยาวๆ ขาวๆ
หวาน ถ้ากินสดๆ แบบ ไม่ใช่สดๆ กินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มมันหวาน กินนิดนึงไม่เป็นไร
เผ็ดนะ
โอ้โห ขนาดจะกินกับปลาจุมันยังเผ็ดเลย แล้วก็หน่อย อ๋อ
น้ำจิ้มอร่อยไหม
แต่เผ็ด ทำเผ็ดมากเลยอะ ใบอะไร นี่ ไอ้บา
แตงแก้เผ็ดพี่น้อง โอ้ แซ่บจวดจ้าดพี่น้อง ปลาหมึกอาเจน นึ่งแล้วก็ราดน้ำพริก เปรี้ยวๆ เผ็ดๆ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยพี่น้อง จั่งซี้เลยพี่น้อง <laughs> กับผักกรอบๆ มีตัวน้อยมายุ่งนำครับมื้อนี้ <laughs> ลูกสาวครับผม ปิดเทอม โอ้ อิ่มครับ แซ่บครับ จนเลอะพี่น้อง เอา จั่งใดก็คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องพอส่ำนี้นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่แวะเข้ามาเยี่ยมมาชม มากดไลค์กดแชร์แล้วก็แวะมาเป็นกำลังใจช่องหิวข้าวชาแนลนะครับ มีความสุขความเจริญ ร่ำๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อครับ สำหรับคลิปนี้อิ่มแล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับเนาะ ครับก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย